สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องของ Rung Trip ค่ะวันนี้ Rung Trip ก็จะมาทำอาหารเมนูง่ายๆเช่นเคยนะคะ ในวันนี้จะมาในเมนูของหมูผัดกะปินะคะ ใส่ถั่วฝักยาว หรือจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าถั่วฝักยาวผัดกะปิก็ได้ค่ะ เป็นเมนูที่ทำง่ายๆนะคะ แต่ว่ารสชาตินี่อร่อยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมและขั้นตอนในการทำกันเลยค่ะ ใครที่ยังไม่ได้กด subscribe ฝากกด subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมเลือกการแจ้งเตือนสั่นกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป และถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มหั่นวัตถุดิบของเรากันก่อนนะคะ ถ้าท่านใดไม่อยากใช้หมูสามชั้นนะคะ ก็ใช้เป็นเนื้อหมูธรรมดาก็ได้นะคะ ถั่วฝักยาวนี่อาจจะไม่สวยสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเป็นถั่วที่ Rung Trip ปลูกไว้รับประทานเองนะคะ ก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้ใส่ยาฆ่าแมลงอะไรทั้งสิ้นนะคะ ปลอดสารพิษค่ะ แล้วก็รสชาติอร่อยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาโขลกพริกนะคะ หอมแล้วก็กระเทียมค่ะ โขลกให้เข้ากันค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอนในการทำหมูผัดกะปิกันเลยนะคะ อันดับแรกเนี่ย Rung Trip จะลวกถั่วฝักยาวก่อนนะคะ เพื่อที่จะให้ถั่วเนี่ยมีสีเขียวสวยสดนะคะ แล้วก็มีรสชาติอร่อยด้วยค่ะ เราก็ใส่น้ำมันลงไปนะคะ แล้วก็ ใส่เกลือลงไปนิดหน่อยค่ะ เกลือจะทำให้ถั่วมีรสชาติดีขึ้นนะคะ ส่วนน้ำมันเนี่ยจะทำให้ถั่วมีสีเขียวสดสวยค่ะ พอน้ำเดือดเราก็ใส่ถั่วลงไปลวกนะคะ พอใส่ถั่วลงไปเราก็ปิดไฟได้เลยค่ะ นำถั่วนี้ไปแช่ในน้ำเย็นนะคะ นำกระทะตั้งไฟใส่หมูลงคั่วก่อนนะคะ เพื่อที่จะให้ น้ำมันออกมานะคะ เราจะไม่ได้ใช้น้ำมันเพิ่มเติมนะคะ เราจะใช้มันจากหมูนี่แหละค่ะ คนหมูบ่อยๆด้วยนะคะ หมูจะได้ไม่ไหม้ค่ะ ตอนนี้น้ำมันก็เริ่มออกมาแล้วนะคะ พอมันหมูเริ่มออกนะคะ เราก็จะใส่ พริกแล้วก็กระเทียมหัวหอมลงไปนะคะ แล้วก็ผัดให้เข้ากันเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาเตรียมกะปินะคะ ใช้กะปิเนี่ยละลายกับน้ำก่อนนะคะ ละลายกะปิเสร็จแล้วเราก็ใส่ลงไปเลยค่ะ ตามด้วยน้ำตาลนะคะ แล้วก็ ซอสหอยนางรมค่ะ แล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ ผัดให้เข้ากันค่ะ พอกะปิสุกนะคะ เราก็จะใส่ถั่วฝักยาวลงไปค่ะ ถ้าใครที่ไม่ลวกถั่วฝักยาวนะคะ ในขั้นตอนนี้ให้ใช้ไฟแรงๆเลยนะคะ แล้วก็ผัดแป๊บเดียวค่ะ ก็จะได้ถั่วที่สวยเหมือนกันนะคะ พอคลุกเข้ากันเสร็จแล้วก็สุกแล้วค่ะ